สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบุญ News ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กับผมรณกร เอี่ยมกำชัย และทีมข่าวบุญ News นะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Boonnews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เพื่อเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีและประพฤติปฏิบัติธรรมกันครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า บุญเกิดขึ้นทับทวี การที่เราทุ่มเทสร้างบุญกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังโดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคใดๆในภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย ทั้งทำด้วยตนเองและทำหน้าที่ผู้นำบุญ บุญยิ่งเกิดขึ้นทับทวี เวลาสมบัติใหญ่เกิดขึ้นมาเราจะคาดไม่ถึงเลย รูปสมบัติเกิดขึ้นก็คาดไม่ถึงทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นก็คาดไม่ถึงคุณสมบัติเกิดขึ้นก็คาดไม่ถึงทั้งลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานเกิดขึ้นก็คาดไม่ถึง วิมานสมบัติเกิดขึ้นในสุคติโลกสวรรค์เราก็คาดไม่ถึงว่าทำไมจึงมีผลอะไรขนาดนั้น นึกแล้วชื่นอกชื่นใจไม่อายเทวดาไหนเลยโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ข่าวสารงานบุญแรกนะครับคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนครับร่วมพิธีทอดผ้าป่าตอกเสาเข็มต้นแรกหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้พร้อมใจกันในพิธีทอดผ้าป่าตอกเสาเข็มต้นแรกหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร นอกจากจะเป็นศูนย์กลางในการจัดเตรียมภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสามเณรและจัดเลี้ยงสาธุชนที่มาร่วมงานบุญแล้วยังสร้างเพื่อระลึกถึงคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหาปูชนียาจารย์ผู้เป็นต้นแบบในการสร้างบารมี ซึ่งหอฉันที่จะสร้างขึ้นนี้จะอำนวยความสะดวกแด่พระภิกษุสามเณรให้มีสถานที่ฉันภัตตาหารที่เหมาะสม สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ได้แก่กัลยาณมิตรสุมาลีรัตนสิริวิไลและครอบครัว และงานบุญครั้งนี้ได้กราบอาราธนาพระครูธรรมธรอารักษ์ญาณารักโขผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่พร้อมรองรับกระแสทานแห่งบุญจากการสถาปนาหอฉันคุณยายอาจารย์ที่จะบังเกิดขึ้น เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้วจึงได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยเรียนเชิญกัลยาณมิตรสุมาลีรัตนสิริวิไลนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยนะครับพิธีกล่าวคำถวายต่างๆดังต่อไปนี้ครับกัลยาณมิตรวิสิตรัตนสิริวิไลนำกล่าวคำถวายเสาเข็มมงคลรัตนโพธิ์ กัลยาณมิตรดร.ภพพรโอทกานนท์นำกล่าวคำถวายอาคารคลังสมบัติกัลยาณมิตรสมเด็จสุประดิษฐ์อาภรณ์นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและกัลยาณมิตรอนงงามภูลสุขนำกล่าวคำอธิษฐานจิตจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรมเพื่อนำปัจจัยบริวารผ้าป่าสมทบทุนสร้างหอฉันคุณยายอาจารย์ ซึ่งถือเป็นอาคารสำคัญที่จะรองรับการขยายงานของพระพุทธศาสนาในเขตกรุงเทพมหานครโดยปัจจัยเหล่านี้จะนำไปเพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างวางระบบสาธารณูปโภคเพื่อตั้งหอฉันคุณยายอาจารย์ให้สมบูรณ์พร้อมที่สุด ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับการสร้างหอฉันหรือโรงทานถวายไว้ในพระพุทธศาสนามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่ส่งผลต่อชีวิตทั้งผู้สร้างในภพชาตินี้และภพชาติต่อไปเบื้องหน้าจะทำให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติโดยอานิสงส์จากการถวายสถานที่ฉันภัตตาหาร จะส่งผลให้เป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาสดใส ผิวพรรณผุดผ่องและเป็นผู้ที่มีทรัพย์มากไม่ว่าเกิดในที่ใดก็จะไม่อดอยากยากจนมีบริวารสมบัติและเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา เนื่องจากการสร้างหอฉันเป็นการสงเคราะห์คนหมู่มากนะครับทั้งพระภิกษุสามเณรและสาธุชนผู้ทำบุญจึงมีกัลยาณมิตรมากมีคนคอยช่วยเหลือดูแลเกื้อกูลทุกยามและสุขภาพร่างกายที่ก็จะสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมี อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังได้ถวายความสะดวกนะครับในการขบฉันภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรเปรียบเสมือนการได้ให้กำลังและต่ออายุพระพุทธศาสนา จากนั้นครับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงก่อนที่จะได้ปิดแผ่นทองเสาเข็มมงคลรัตนโพธิ์และตอกเสาเข็มอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ
เราคือ ผู้ส ถาปนา หอฉันคุณยาย อาจารย์มหารัตนวาสิกาจารย์ขนนกยูงณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างชี้ตังเม ชี้ตังเม ชี้ตังเม รวย
ข่าวต่อไปนะครับเจ้าวาดวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวงนักธรรมและธรรมศึกษาชั้นโทประจำหนกลางครับ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชแม่กองธรรมสนามหลวงเมตตาเป็นประธานเปิดการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวงนักธรรมและธรรมศึกษาชั้นโท เขตการปกครองคณะสงฆ์หนกลาง 22 จังหวัด ประจำปีการศึกษา 2568 และมอบใบตราตั้งกรรมการตรวจที่ได้รับแต่งตั้งใหม่ณวัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าวาดวัดพระธรรมกายได้รับแต่งตั้งจากสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงประจำหนกลาง ให้เป็นคณะกรรมการอุปถัมภ์และพระมหาปริญญาจากวัดพระธรรมกายซึ่งมีคุณวุฒิตรงตามที่สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงกำหนดให้เป็นกรรมการกองตรวจจำนวน 40 รูป ซึ่งการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวงนักธรรมและธรรมศึกษาชั้นโท หนกลางดำเนินการตรวจระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับการศึกษาพระธรรมวินัยของคณะสงฆ์มีระบบนักธรรมและบาลีซึ่งจัดสอบสำหรับพระภิกษุสามเณร ต่อมาเห็นว่าประชาชนทั่วไปควรมีโอกาสเรียนรู้ธรรมะในมาตรฐานเดียวกัน จึงได้มีการจัดสอบธรรมศึกษาขึ้น โดยอยู่ในความดูแลของมหาเถรสมาคม ดำเนินงานโดยสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง เฉพาะในปีการศึกษา 2568 นะครับมีผู้เข้าสอบทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 1,736,129 คนครับ คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครนะครับร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมกรุงเทพมหานคร และชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดีเด็กดีมหานครต้นแบบด้านศีลธรรมแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรมในพระพุทธศาสนาครั้งที่ 7 วันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช 2568 ของเขตกรุงเทพมหานครด้วยครับ สำหรับกิจกรรมเยาวชนไทยรวมใจทำความดีเด็กดีมหานครต้นแบบด้านศีลธรรมนะครับแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรมในพระพุทธศาสนาครั้งที่ 7 วันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช 2568 และพิธีมอบโล่รางวัลโครงการพัฒนาผู้เรียนด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ประจำปีการศึกษา 2568 กรุงเทพมหานคร จัดขึ้นณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร โดยมีคณะครูผู้บริหารและนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 1,273 คน จาก 173 สถาบันการศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครครับ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชระวิมลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเป็นประธานสงฆ์ ภายในงานได้รับเกียรติจากนางดารุณีดงทอง ศึกษาธิการจังหวัด กรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงาน ส่วนผู้กล่าวรายงานนะครับคือคุณสุพจน์แย้มสิริ รองผู้อำนวยการด้านวิศวกรรมบริษัทเกษตรภัณฑ์อุตสาหกรรมจำกัด จากนั้นเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครับได้ร่วมกิจกรรม โดยแบ่งกลุ่มทั้งหมด 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่ 1 ฐานการเรียนรู้ ส่วนกลุ่มที่2นะครับเข้าร่วมโครงการในการสอบตอบปัญหาธรรมะด้านศีลธรรมในทางพระพุทธศาสนาครั้งที่ 7 ในส่วนของคณะคุณครูครับได้มีการเข้าฟังธรรมจากพระมหาวิโรจน์อุคจิตโต ด็อกเตอร์ หัวหน้าศูนย์พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก พร้อมกันนี้คณะคุณครูและอาจารย์นะครับยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและรับของขวัญที่ระลึกอีกด้วย ภาคบ่ายนะครับเริ่มด้วยพิธีเจริญสมาธิภาวนาเพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกันนี้นักเรียนเด็กดีวีสตาร์นะครับได้พร้อมใจการกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะและกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดีวีสตาร์ จากนั้นพระเดชพระคุณพระพรหมวชระวิมลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครท่านประธานสงฆ์ได้เมตตามอบโล่รางวัลโครงการพัฒนาสมาธิแก่ผู้เรียนด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรประจำปีพุทธศักราช 2568 โล่รางวัลโครงการกิจวัตรพัฒนานิสัยบทฝึกห้องเรียนต้นแบบแห่งความดีกรุงเทพมหานคร และโล่รางวัลการแข่งขันตอบปัญหาศีลธรรมในพระพุทธศาสนาครั้งที่ 7 ในโอกาสนี้คณะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนกิจกรรมนะครับได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระมหาเถระที่เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวให้โอวาทแก่คณะคุณครูและนักเรียนทุกคนโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า เด็กดีมหานครต้นแบบด้านศีลธรรมครั้งนี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนให้เป็นทั้งคนเก่งและดี ทำให้เยาวชนได้เรียนรู้พระพุทธศาสนา ปลูกฝังสัมมาทิฏฐิ เรียนรู้พุทธประวัติ ศีลห้า และกฎแห่งกรรม เป็นการเรียนรู้ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่รู้ แต่ต่อยอดไปสู่ความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติจริง ลูกๆเยาวชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เพียงตั้งใจมาศึกษาธรรมะก็ถือว่าเป็นผู้ชนะแล้วในระดับหนึ่ง ผลการสอบถ้วยรางวัลหรือโล่เกียรติยศ เป็นเพียงเครื่องหมายภายนอก แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า คือเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่กำลังงอกงามอยู่ในใจของทุกคน ขอให้ใช้ความรู้ที่นำไปเป็นเข็มทิศนำชีวิต ให้รู้จักคิดดี พูดดี ทำดี โดยไม่ใช่เฉพาะในห้องสอบ แต่ในห้องเรียนที่บ้านและในสังคมครับ คุณผู้ชมครับมากันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนนะครับหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง One News กันครับ One News วันนี้นำพาคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่แดนอาทิตย์อุทัยนั่นคือที่ประเทศญี่ปุ่น กับกิจกรรมงานบุญของวัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์รุ่นที่ 138 ครับ โดยครั้งนี้ครับมีชาวท้องถิ่นคือชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวนหลายท่านทีเดียว ซึ่งทุกท่านได้นั่งสมาธิ แล้วก็มีการเปลี่ยนอิริยาบถนะครับในการเดินสมาธิด้วย รวมกันวันละ 6 ชั่วโมงอย่างสบายๆ ทั้งยังได้ร่วมกันรับบุญพัฒนาบริเวณโดยรอบของวัด มีการผ่อนคลายร่างกายนะครับด้วยการออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย จากนั้นก็มีการปฏิบัติธรรมร่วมกัน ในครั้งนี้นะครับชาวท้องถิ่นหลายท่านก็ต่างมีประสบการณ์ในการนั่งสมาธิที่ดี โดยได้กล่าวนะครับว่า ช่วงค่ำวันที่2นั่งดีมาก มีบางช่วงที่ใจไปในเรื่องราวต่างๆ แต่พอรู้ตัวก็กลับมาที่ตัวได้อย่างง่ายๆสบายๆ แล้วก็รู้ได้ว่าการที่ใจกลับมาอยู่ที่ตัวจะรู้สึกสบายมากกว่าไปอยู่เรื่องราวต่างๆภายนอก มาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้เข้าใจเทคนิคการปฏิบัติธรรมที่สบาย ทำให้สามารถนั่งได้นาน แล้วรู้ว่าที่ผ่านมาตอนนั่งไปเข้มงวดกับตนเองในท่านั่งมากๆทำให้รู้สึกตึงๆ แต่พอมานั่งที่นี่ทำให้ทราบว่าต้องให้ความใจดีกับตัวเอง กับร่างกาย กับจิตใจตัวเองมากๆ ก็จะทำให้ใจสบายเป็นสมาธิได้ง่าย และมีความสุขในทุกครั้งที่นั่งสมาธิ ชาวท้องถิ่นอีกหนึ่งท่านนะครับได้กล่าวเล่าให้ทีมงานฟังนะครับว่าในช่วงที่ลมหนาวเริ่มพัดผ่านแม้กายจะสัมผัสถึงความเย็นแต่ใจของเราก็ยังสามารถดำรงอยู่ในความอบอุ่นและสงบได้ เมื่อได้รู้จักกับการนำใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวหรือกับตนเอง และค้นพบที่พึ่งอันปลอดภัยภายในใจ เมื่อใจได้สัมผัสกับความสงบและความอ่อนโยนแล้ว ย่อมเกิดความปรารถนาดีที่จะส่งต่อความรู้สึกอันงดงามนี้ไปยังผู้เป็นที่รักและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ภายหลังจบโครงการครับทุกท่านก็ต่างตั้งใจจะไปฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านและที่มีโอกาสนะครับก็จะกลับมาร่วมโครงการดีๆเช่นนี้ที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโทชิงิประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดพระธรรมกายมินนิโซตาครับสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีมุทิตาสการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปีหลวงพ่อทัตตาชีโวเพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์ในต่างแดนได้มีโอกาสร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมแด่หลวงพ่อกันครับ ที่มินนิโซตานะครับบรรยากาศภายในงานก็เริ่มต้นด้วยการปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล จากนั้นทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับโดยมีพระสมุระวีธรรมทิโตเป็นประธานสงฆ์ให้ศีล ตามด้วยพิธีมุทิตาสการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปีหลวงพ่อทัตตาชีโวผู้เป็นครูบาอาจารย์ ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและเป็นเสาหลักในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ระดับสากลด้วยความดีสากล 5 ประการนั่นเอง จากนั้นภายในงานนะครับมีพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมแด่หลวงพ่อครับโดยภายในงานมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าว พิธีถวายสังฆทานนะครับโดยมีกัลยาณมิตรอรรถพรเรืองธรรมกิจเป็นประธานนำกล่าวครับ จากนั้นนะครับก็มีพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินนิโซตาเป็นประธานนำกล่าว จากนั้นเข้าสู่พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ครับ ภาคบ่ายสาธุชนร่วมกันฟังธรรมจากพระซีดีขันติสุโภ ทุกท่านครับแม้ว่าหลายท่านตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนนะครับแต่ใจก็แน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมินนิโซตานะครับต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ และมุ่งมั่นที่จะนำความดีสากล 5 ประการทั้งความสะอาดเป็นระเบียบสุภาพอ่อนโยนตรงต่อเวลาและสมาธิ อันเป็นธรรมะบทสำคัญนะครับที่หลวงพ่อทัตตาชีโวท่านได้สั่งสอนให้เรานั้นนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะชีวิตในต่างประเทศ จะได้มีโอกาสนะครับในการเรียนรู้ความสุขภายในจากการปฏิบัติธรรมด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดพระธรรมกายเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีมุทิตาสการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปีหลวงพ่อทัตตาชีโวโดยมีสาธุชนชาวไทยนะครับเข้าร่วมพิธีกรรมอย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศภายในวัดก็เต็มไปด้วยความสงบเรียบง่ายแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาจากสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านครับ ภายในงานนะครับเริ่มต้นด้วยการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยครับสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากนั้นสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมเมื่อถึงเวลาสว่างนะครับทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับคือกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณกัลยาณมิตรธิติรัตน์คำล่ากัลยาณมิตรไคซีอาเลน นำกล่าวคำอธิษฐานจิตครับ จากนั้นทุกท่านร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายครับคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีมุทิตาสการะหลวงพ่อทัตตาชีโว โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับได้เปิดกรวยสักการะเป็นประถมฤกษ์จากนั้นสาธุชนนะครับได้ร่วมกันถวายพานดอกไม้ด้านหน้ารูปภาพของหลวงพ่อทัตตาชีโวครับ พร้อมทั้งระลึกถึงคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อที่ได้เมตตาอบรมสั่งสอนธรรมะ หล่อหลอมจิตใจของสาธุชนนั้นให้เป็นคนเก่งและดีมีศีลธรรม ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดพระป่าบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 85 ปีของหลวงพ่อครับโดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณกัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์กัลยาณมิตรธิติรัตน์คำล่า ส่วนกัลยาณมิตรดวงฤดีชิดดำและกัลยาณมิตรไคซีอเลนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ในการนี้สาธุชนได้ร่วมกันทอดพระป่าบูชาธรรมนะครับด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาและก็ความปลื้มปีติใจ ช่วงท้ายของพิธีกรรมครับพระอาจารย์บัณฑิตปัญญาโพได้เมตตากล่าวธรรมะโดยใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับว่า วันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อทัตตาชีโวในปีนี้ เป็นโอกาสอันดีที่สาธุชนทุกท่านจะได้น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน โดยเฉพาะการอบรมสั่งสอนให้เกิดสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้อง คือการเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงรู้จักเหตุและผลของกรรม รู้ว่าความดีนำมาซึ่งความสุขและความชั่วนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิเป็นรากฐานการดำเนินชีวิตการตัดสินใจและการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างแท้จริงครับ ข่าวต่อไปครับมาที่กิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายบอสตันสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายเครื่องอัฐบริขารครับ ที่บอสตันนะครับจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์โดยมีทั้งคณะกัลยาณมิตรชาวไทยในรัฐแมสซาชูเซตส์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับมาร่วมสั่งสมบุญกุศลและก็ปฏิบัติธรรม เริ่มต้นโดยพิธีบุพเปตพลีนะครับมีการจุดเทียนด้านหน้าพระประธานจุดเทียนหน้าตู้พระธรรมและจุดเทียนหน้ารูปภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ตามด้วยการกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับพิธีกรกล่าวอาราธนาธรรม จากนั้นคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม ตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังต่อไปนี้ครับพิธีถวายกองบุญภัตตาหารนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเครื่องอัฐบริขารนะครับผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีป กัลยาณมิตรนฤมลรือชามอสซิงเกอร์ จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ครับตามด้วยผู้มีบุญได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งถือเป็นอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธนะครับในต่างแดนที่ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธอย่างเข้มแข็ง และร่วมกันน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ หลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านก็มีความปลื้มปีติใจนะครับได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมแล้วก็รับฟังพระธรรมเทศนาไปพร้อมกัน ทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสเรียนรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญที่บอสตันด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับมาติดตามรับชมกันครับในสถิติ 10 อันดับแรกของยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับมีที่ใดที่ได้ top 10 กันบ้างในช่วงนี้ครับ top 10 นะครับเริ่มต้นยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศกันก่อนครับอันดับที่ 1 คือจังหวัดเลยอันดับที่ 2 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับที่ 3 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่ 4 จังหวัดสกลนครครับอันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานีอันดับที่ 6 จังหวัดลำปางครับอันดับที่ 7 จังหวัดร้อยเอ็ดอันดับที่ 8 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 9 จังหวัดชลบุรีและอันดับที่ 10 จังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับอันดับที่ 1 นครหลวง 5 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 10 อันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 7 นะครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ครับเชิญชวนทุกท่านในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาร่วมกันสร้างความใสส่งความสุขนะครับโดยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในปีนี้เราจะมีการฉลองชัยชิตังเมนะครับด้วยยอดตัวเลขที่ 8,000 ล้านจบ สวดมนต์แล้วก็สามารถส่งยอดกันได้นะครับที่ forbrighterworld.com แล้วก็ในวันนี้ครับจะมีการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงวันพุธที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ที่เราจะได้มาร่วมกันย่ำระฆังทองย่ำระฆังธรรมนะครับในการฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ด้วยครับ ข่าวต่อไปนะครับเชิญชวนลูกหลานคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงครับเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับณวัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์บวก81 นะครับ 080 6849 5692 นี่คือเบอร์โทรศัพท์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่ประเทศไทยครับ เบอร์โทรคือ 094 691 7772 ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวบุญ News ที่นำมาฝากคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BOON News YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News ครับ Zoom 072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี GBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับความว่า โกธาภิภูโตกุสลังชหาติ ผู้ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมละเลยความดี รณกร อิมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญ สวัสดีครับ